ครั้งหนึ่งที่ผมไปเหยียบบุรีรัมย์เนี่ยผมต้องมาอยู่บุรีรัมย์ตอนแข่งอ่ะผมเสียค่าใช้จ่าย200,000
โอ้โหสุดยอดเบ็ดเสร็จดีกว่าไอ้สองคันนี้เราใช้ประมาณเท่าไหร่แล้วค่าใช้จ่าย
นะครับผมใช่ เบ็ดเสร็จคันนี้รวมกันน่าจะมีเกือบ3 ล้านกลางๆ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมบิ๊กไบค์ทุกคนแต่ว่าไม่ธรรมดาแน่นอนคลิปนี้เพราะว่าเราได้เกียรติจากน้องป๋อมนะครับเป็นนักแข่งรถเลยนะเพื่อนนี่อะผมให้มาดูรถน้องเขาก่อนนะครับนี่ บอกเลยว่าเพื่อนๆไม่มีโอกาสได้เห็นแน่นอนเพราะว่า2คันนี้ไม่มีทางมาวิ่งบนท้องถนนแน่นอนนะครับเพราะว่า2คันนี้จะอยู่บนสนามแข่งอย่างเดียวเลยครับพวกเรื่องรายละเอียดเราค่อยไปไล่กันเนาะว่า รถแข่งส่วนใหญ่เขาแต่งอะไรกันไปบ้างแต่ต้องบอกเลยนะส่วนใหญ่จะเน้น performance ซะส่วนใหญ่ทุกคนอ่ะผมให้ไปดูคันนี้จะเป็น R1M เนาะส่วนคันนี้จะเป็น R1 นะครับอ่ะผมให้มาดูของแต่งนิดๆทุกคนนี่ เฉพาะไอเซนเซอร์ตรงนี้ทุกคน แสนกว่าทุกคนแพงมากอ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูตรงนี้ทุกคนนี่ตรงนี้ อ่ะมาดู R1M ทุกคนเห็นหม้อน้ำไหม หม้อน้ำ R1M แสนกว่าทุกคนโหสุดมาก เดี๋ยวค่อยไปถามน้องเจ้าของรถเลยว่าทำอะไรไปบ้างนะกว่าจะได้เป็นสภาพนี้แล้วกว่าจะได้มาลงแข่งต้องทำอะไรบ้างเตรียมตัวอะไรบ้างแล้วก็ budget ต้องใช้เท่าไหร่นั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวไปชมคลิปนี้กันเลยครับผมไป เอามาครับทุกคนลุยรถแข่งกันเลยครับผมไปหาเจ้าของรถเลยสวัสดีครับน้องปอมสวัสดีครับนะครับเดี๋ยวให้เราแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อป๋อมนะครับผมณัฐิธานทองโคตรนะครับผม
ครับผมเราก็นักแข่งด้วยถูกไหม
นักแข่งครับผม
วันนี้ก็ขออนุญาตมาถ่ายรถแข่ง2คันหน่อยนะ
ครับผมโอ้ได้เลย
ครับผมเดี๋ยวให้ป๋อมแนะนำหน่อยว่าไอ้2คันนี้มันเป็นยามาฮ่าตัวไหนเอ่ย
อันนี้เป็น Yamaha R1M
อ่าฮะ
ตัวนู้นจะเป็น Yamaha R1 นะครับผมตัวนี้จะเป็นปีใหม่ล่าสุดเป็นโมเดลปี
ครับผม
2020-2021
ครับ
แต่ตัวนู้นจะเป็นโมเดล 2015 2016 นะครับผม
ครับ ครับผม
2 generation
ครับผมก็คือไอ้สองคันนี้เราลงแข่งทั้งคู่เนาะ
ใช่ครับผมขี่คนเดียวเลยแล้วก็ใช้ลงแข่งทั้งคู่แต่ว่ารถแต่ละคันจะลงแข่งในรุ่นที่แตกต่างกันออกไปครับผม
ครับผม อ๋อครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนไปไล่พวกของแต่งนิดนึงพี่ขอถามนิดนึง รถลงสนามอ่ะกับรถแต่งซิ่งบนท้องถนนอ่ะของแต่งจะไม่เหมือนกันถูกไหม
ไม่เหมือนกันครับแต่ก็ใกล้เคียงกันใช้กันได้
ครับผม ใกล้เคียงกัน
อยู่ที่ว่านักแข่งคนนั้นเนี่ย ฝีมือถึงไหนนะครับผมถ้าอย่างผมอย่างเงี้ยก่อนที่จะมาเป็นสภาพแต่งเต็มขนาดนี้ก็เคยขี่รถเดิมๆแข่งมาก่อนนะครับผมก็สามารถ
ครับผม ครับ
คว้ารางวัลได้คว้าโพเดียมได้นะครับผม
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยรถบ้านๆธรรมดาก็สามารถแข่งได้หรือว่ารถแต่งที่เป็นแบบว่าของแต่งบนท้องถนนเงี้ยก็สามารถลงแข่งขันได้แต่ก็
ครับ
ของแต่งจะทนไหวหรือรับไหวไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม
อืม
ใช่
โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ตั้งแต่ R1M เลยกันเพื่อนๆว่าเจ้าของรถเราทำอะไรบ้างนะก่อนที่จะเอาไปลงแข่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ของแต่งนิดนึงว่า
ครับผม
คันนี้มีทำอะไรบ้างป๋อม
เริ่มจากไหนดีหน้าหรือบนลงล่าง
เอาด้านหน้าก่อนดีกว่า
อ่ะด้านหน้าเอาข้างบนลงไปข้างล่างเนาะ
ได้เลยครับผม
ข้างบนก็เป็นปั๊มแบมโบคอซ่านะครับผมมา
ปั๊มเมมเบอร์ครับผม
ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับผม
ครับ
ตัวนี้จำเป็นต้องเปลี่ยนเพราะว่าในเรื่องของระยะเบรกในสนามเนี่ยจำเป็นก็คือเบรกต้องอยู่
ครับผม ครับ
แต่เราก็เปลี่ยนปั๊มเนี่ยไม่ต้องเทพมากเพื่อให้ match กับปั๊มล่างนะครับผมเน้น
ครับผม
เขาเรียกว่าอะไรเอาประโยชน์ของมันให้ได้มากที่สุดนะครับผมเราจะไม่แบบว่าเปลี่ยนฟุ่มเฟือยแบบเปลี่ยนใช้เงินทิ้งไปนะครับผม
อ๋อ ครับผม ครับ ครับผม
แล้วก็ ตัวนี้เป็นโช้ค FKR นะครับผม
ครับ
เป็นโช้ค Öhlins FKR ตัวนี้เป็นแค่ไส้ลงไปนะครับผมไม่ใช่กระบอก
อ่าฮะ อ่าฮะ
กระบอกเป็นของยามาฮ่าแล้วกู
ครับผม
ยามาฮ่า R1M นะครับผมแต่ไส้เป็นของ
ครับ
Öhlins FKR นะครับผม
อ๋อคือเราเปลี่ยนไส้ถูกไหม
ใช่ครับผมแค่ไส้ก็เจ็บแล้วครับเพราะว่าตัวนี้อยู่ที่เกือบ150,000นะครับ
เปลี่ยนไส้ โอ้เฉพาะไส้อะเหรอ
ผมไส้ลงไปเกือบ 150,000
โอ้ ครับผม
นะครับผมแล้วก็มี เขาเรียกว่าปรับรีโมท PWM
ครับผม ครับ
นะครับผมตัวนี้ก็อยู่ที่ 6,500 ผมแค่สายตรงนี้นะผมเวลาปรับเราต้องดูที่ก้านเบรก
6,500 อ๋อครับผม
มันจะยืดได้ ครับผมมันจะยืดหดได้เวลาเราไปขี่ในสนามอย่างเงี้ย
ครับ
พอเรากำเบรกไปปุ๊บเบรกร้อนจัดเบรกมันจะหาย
อือฮึ อ๋อ
เราก็สามารถหมุนเข้ามาแล้วก้านเบรกมันก็จะยืดออกไป
ครับผม ครับผมแต่ว่าตัวหน้าจอเราก็มีเปลี่ยนเนาะ
เปลี่ยนครับผมหน้าจอเป็น
เปลี่ยน
L2M นะครับผมตัวนี้เป็น
ครับผม
L2M Pro 2 ตัวท็อปสุดนะ
ครับ
ปีปัจจุบันเลยนะผมนี่
อ๋อมันเช็คอะไรได้บ้างตัวนี้
โหละเอียดยิบนะครับผม
โอ้สุดยอด
พฤติกรรมของนักแข่ง
อ๋อคือเช็คการขับขี่ถูกไหม
ใช่ครับผมเนี่ยโอ้โหอย่างกับ
ครับผม วิจอสวยมากทุกคน
MotoGP
สวยมากสวยมากจอนี้แพงไหม
ครับผม 140,000ครับผม
เฉพาะจอเนาะ
เฉพาะจอครับผม
ก็คือวัดค่าได้หมดเลยถูกไหม
ใช่ครับว่าเราเบรกกี่เปอร์เซ็นต์
วัดได้หมดเลย อ่าฮะ
คันเร่งกี่เปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
แต่เบรกหลังกี่เปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
โช้คหน้ายุบไปกี่มิลโช้คหลังยุบไปกี่มิลนะครับผมมันจะเป็นกราฟเลยมันจะเป็นกราฟบอกทุกอย่างเลยนะครับผม
ครับ ครับผม ครับผม เอาง่ายๆคือหลักๆอ่ะของแต่งที่เราจะเอาไปลงสนามส่วนใหญ่อ่ะ performance ทั้งนั้นเลยถูกไหม
ใช่ครับเป็นของที่จำเป็นต้องใช้เป็นของที่พัฒนาตัวรถ
จำเป็นต้องใช้เลย ครับผม
ครับผมล้วนๆเลย
ครับผมอ่ะอันนี้ช่วงด้านบนถือว่าหมดยังป๋อม
หมดแล้วฮะ
หมดแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ด้านล่างต่อนิดนึงเพื่อนอ่ะมีอะไรบ้าง
ด้านล่างก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผมด้านล่างไม่ได้ทำอะไรก็มีจริงๆก็เปลี่ยนเป็นสายเบรกอย่างเดียวนะผมเป็นสายเบรกของน่าจะเป็นของเฮลนะครับผม
ครับผมเปลี่ยนสายเบรกแต่ว่ายังเป็นเบรกเดิมถูกไหมป๋อม
เป็นปั๊มเบรกเดิมใช่ครับผมแต่เป็นผ้าเบรกซิ่งผ้าเบรกตัวนี้เป็นของ
เป็นปั๊มเบรกเดิม อ๋อ
Brembo Z04 นะครับผมผ้าเบรกอย่างเดียว
ครับผม
14,000นะครับผม
เฉพาะผ้าเบรกเหรอ
ผ้าเบรกเดียว 14,000แล้วก็สายถักเฮลอีกประมาณเกือบหมื่นนะครับผม
โอ้ ครับผม
มันจะแตกต่างจากรถทั่วไปตรงที่ว่าคันนี้เวลาเราเปลี่ยนสายเบรกแล้วเนี่ยเราต้องเดินสายต่อตรงนะครับผม
ครับ
เราจะไม่เดินผ่าน ABS เพราะว่ารถแข่งในสนามเนี่ยเราจะไม่ใช้
ครับ
ABS นะครับผมอันนี้ถ้าใครดูอยู่หรือแฟนๆ
ครับผม
Ball VCK ดูอยู่ก็ต้อง ดูไว้ด้วยนะฟังไว้ด้วยว่ารถสนามเราจะไม่ใช้
ครับ
ABS ในการขับขี่นะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้เราเบรกไม่อยู่นะครับผมมันจะเบรกไหล
อ่าฮะ อ๋อ ครับผม
นะครับผมก็เราต้องถอดออกแล้วจานตัวนี้ก็เป็น
ครับผม
T-Drive นะครับผม
ครับ
Brembo T-Drive ตัวนี้ก็ จะเป็นตัวใหม่ล่าสุด
ครับ
นะครับผมแล้วก็จะระบายความร้อนได้ดีนะครับผมแล้วก็สามารถให้ตัวได้
ครับ ครับผม ครับผม
นะครับผม
ก็คือเปลี่ยนจานแต่ว่ายังเป็นปั๊มเดิมเนาะแต่ว่าเปลี่ยนผ้าเบรก
ปั๊มเดิม ใช่ครับผม
ครับผมจำเป็นต้องเปลี่ยนปั๊มไหม
จำเป็นต้องเปลี่ยนปั๊มไหมอยู่ที่จุดประสงค์นะครับผมคันนี้นะครับผมลงในรุ่นของ
ครับ
ST ST3
อ่าฮะ
ST คือรุ่นสต็อกนะครับผมสต็อกคือเหมือนประมาณว่าออกมาจาก ศูนย์ออกมาจากโชว์รูมออกมาจากโรงงานเนี่ยมีแบบไหนก็ขี่แบบนั้นเลยนะครับผม
ครับผม
แต่มันก็จะมีในกติกาที่ว่าเปลี่ยนได้เปลี่ยนไม่ได้นะครับผมอย่างรุ่น
อ๋อ ครับ
ST เนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนปั๊มล่างได้
ครับ
ไม่สามารถเปลี่ยนล้อได้
อ๋อ
เราก็จะไม่เปลี่ยนนะครับผม
ก็คือใช้ของเดิมเนาะ
ใช่ครับใช่
ใช้ของเดิมครับผม
แล้วตัวนี้ก็จะมีด้านหน้าก็จะมีเป็นหม้อน้ำอีก
อ่ะเปลี่ยนหม้อน้ำ
เป็นหม้อน้ำ H2O นะครับผม
ครับผม
ตัวนี้ก็ เกือบ160,000เหมือนกันนะ
เฉพาะหม้อน้ำอะนะ
หม้อน้ำอย่างเดียวใช่ครับแค่นี้เลยฮะแค่นี้เลยเนี่ย
โหแพงมาก โห
น่าจะเกือบ160,000
ทำไมราคามันถึงแรงขนาดนั้นป๋อม
มันระบายความร้อนได้ดีกว่า
ครับผม
นะครับผมต้องบอกว่ามันระบายความร้อนได้ดีกว่าหม้อน้ำเดิมนะครับผมอันนี้เป็นหม้อน้ำจากต่างประเทศเลยจะไม่ได้เหมือนกันน่าจะอิตาลีหรือเปล่าหรือไม่แน่ใจเหมือนกันนะผม
ครับ โอ้โห ทุกคนเฉพาะหม้อน้ำแสนกว่าสุดยอดแต่ว่ายังเป็นล้อเดิมถูกปะ
ยังเป็นล้อเดิม
ยังเป็นล้อเดิมอ่ะ
ใช่ครับผมต้อง
แล้วยางเลือกใช้เป็นของอะไรคันนี้
ยางใช้เป็นของ Pirelli เป็น Pirelli Super Corsa นะครับผม V3
ครับผม สายฟ้าเนาะ
ใช่ครับเป็นสายฟ้า V3
สายฟ้าอ่ะ นี่ครับทุกคน ยางเป็นสายฟ้านะครับอ่ะประมาณนี้
อันนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยขนาดหน้ายางจะกว้าง
ครับ ครับผม
นะครับผมแล้วก็ชุดสีทั้งคันนะครับผมเป็นชุดสี
อ่ะฮะ
fairing สนามเรียบร้อยเป็นของงาน
ครับผม
อาจารย์เกษมนะครับผม
ครับ ก็คือถอด fairing เดิมออกถูกไหม
ใช่ครับผมจะไม่มีไฟหน้าแต่เราจะมีไฟหน้าหลอกตรงนี้
อ่ะ อ๋อเออเอออันเนี้ยพี่ถามหน่อยทำไมรถแข่งอ่ะจะต้องถอดไฟหน้าไฟหลังออกอ่ะ
เพื่อว่าเวลาเราล้มเนี่ยจะไม่เกิด
อ๋อมันจะได้ไม่มีเศษถูกไหม
ชิ้นส่วนนะครับผมที่ลงไปในพื้น track นะครับผมเขาจะทำให้ผู้ขับขี่ท่านอื่นเนี่ยเกิดอันตราย
อ๋อ ครับผมอ๋อประมาณนี้อ่ะผมเพิ่งทราบนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ฝั่งนี้ต่อเดี๋ยวบอมมันมีอะไรบ้าง
นะครับผมใช่ ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็เป็นการ์ดแข้ง GB นะครับผมตรงนี้เลยใช่ผมกันแข้ง
GB กันแข้ง ครับผมอกล่างอะไรก็เดิมเนาะ
อันนี้เป็นอกล่างแต่งเป็นเซตของ
อ๋ออกล่างแต่ง
fairing สนามมาเลยนะครับผม
ครับผม
เข้ารูปมาเรียบร้อยนะครับผม
อ๋อครับผมอ่ะ
อาจจะดูเลอะๆหน่อยเพราะก็มีรอยล้มมาบ้างนะฮะ
ครับ แล้วอย่างเกียร์ป๋อม
ครับผมอันนี้เป็น เบรกหลังนะครับผมเป็นของน่าจะเป็นกิกะไบต์
ครับผม ครับ
นะครับผมเป็นของกิกะไบต์
แล้วอย่างเกียร์เราต้องเปลี่ยนไหม
ไม่จำเป็นครับผมไม่จำเป็นมันมี2แบบคือรถเนี่ยพอมันเป็นรถปีใหม่เนี่ยเขาจะเรียกว่า
อ่าฮะ
shift up shift down นะครับผม
ครับ
รถคันนี้ก็เป็นปีใหม่ก็มี shift up shift down แล้วก็เปลี่ยนเป็นเกียร์กลับนะครับผมจากเดิมที่ว่าลงขึ้นขึ้นขึ้นอันนี้เป็นขึ้นแล้วก็ลงลงลงนะครับผมเพราะว่าเวลาเราอยู่ในสนามเนี่ย
อ่าฮะ อ๋อ
อย่างสนามช้างเนี่ยเป็นโค้งกว้างนะครับผมโค้ง5
อ่าฮะ
สนามช้างนะฮะเวลาเราเข้าโค้งไปเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเกียร์ด้วย
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะงัดเนี่ยม
มันลำบากถูกัไหม
นลำบากครับผมฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตบลงเนี่ยมันจะง่ายกว่า
อ่าฮะ อ๋อ
มันเป็นประมาณนี้ในเรื่องของเกียร์นะผม
โอเคครับผมอ่ะ ประมาณนี้อ่ะต่อไปท่อเดียวป๋อม
ท่อเป็นของ Akrapovic นะครับผม
ครับผม
จริงๆอ่ะท่อใบเนี่ยมันเป็นท่อที่สวยมากแล้วมี story นะครับผมเพราะว่ามันเป็นท่อ
อ่าฮะ
Akrapovic เนี่ย เลเซอร์เนี่ยตัว GP เนี่ยใบแรกของประเทศไทยนะครับผม
โหใบแรกเลยเหรอ
ใช่ต้องใช้คำว่าใบแรกของประเทศไทยเพราะว่านำเข้ามาปุ๊บผมก็ไปเอาเลยแล้วหลังจากวันนั้นผมก็ไปซ้อมเลยนะผมเป็นท่อใบแรกที่เข้ามาเลยนะ
ครับ ครับผม
ปกติมันจะมีกาบ
อ่าฮะ
คาร์บอนด้วย แต่ว่าสนาม ซ้อมเนี่ยประมาณ 4-5 เดือนที่แล้วเนี่ยผมล้มนะผมก็เลย
ครับ
สภาพอย่างนี้เลยนะแต่ก็สั่งไปใหม่แล้วไม่เป็นไรนะผม
อ๋อ ครับผมแพงไหม
ท่อตัวนี้ปลายอย่างเดียวน่าจะมีประมาณ 40,000 กว่าบาทนะผม
40,000 กว่าบาทอันนี้เฉพาะปลายถูกไหมไม่ได้ฟูลเนาะ
ใช่ผม เฉพาะปลายใช่ครับแล้วก็มี slip-on ลงไปอีกประมาณ
ไม่ได้ฟูล อ๋อ
30,000นะผม
อันนี้นั้นเพื่อนสวยมากท่ออาคารนะครับโหสวยสวยสวยอ่ะ
ใช่ครับแล้วก็เบ็ดเสร็จมันจะอยู่ประมาณ 70,000 กว่าบาทประมาณนี้ครับ
โอเคครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วอย่างโช้คหลังอ่ะ
โช้คหลังเป็นของ Öhlins TTX นะผม
ครับผม
ตัวท็อปก็คือเป็นตัวที่ใช้ในบ้านเรานะผม
ตัวท็อป ครับผม
อาจจะไม่ full เหมือนรถของที่ว่าพี่รีวิวไปที่ว่าจะมี sub tank ที่มันดูอลังการกว่านั้นนะ
อ่าใช่ใช่พี่ใช่พี่
อันนั้น 200,000 กว่าบาท
ครับผม
อันนั้นเขาจะใช้ในระดับ World Superbike นะผมแต่ในบ้านเราอ่ะแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
อ๋อ เหลือๆแล้วเนาะเหลือๆแล้วเนาะ
<laughs> เหลือๆแล้วครับผม
ครับผมแล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมคันนี้
คันนี้ก็ หมดแล้วนะ
หมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับหมดแล้วก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษไปมากไปกว่านี้แล้วนะฮะ
ครับผม อ่ะเดี๋ยวต่อไปอีกคันหนึ่งเลยป๋อม
อีกคันหนึ่งมา
อีกคันหนึ่งอ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูอีกคันหนึ่งต้องบอกเลยว่าคันนี้ของแต่งก็ถือว่าจะเยอะกว่า R1M เนาะ
เยอะกว่าแล้วก็นิดนึงใกล้เคียงกันดีกว่าใกล้เคียงกันก็ไม่หนีกันมากคันนี้เบ็ดเสร็จแล้วแต่งรวมรถรวมแต่งก็ได้อยู่ประมาณแสน
ครับผม ครับผม
เกือบ2 ล้านคันนี้ครับผมเกือบ 2 ล้าน
โอ้ หลักๆมันเป็นหนักอะไรอ่ะ
หลักๆมันไปหนักก็อย่างที่บอกอะหม้อน้ำ
อ่าฮะ
ระบบสายไฟ
อ่าฮะ
โช้คหลัง
อ่าฮะ
นะครับผมหน้าจอต้องบอกต้องลืมแจ้งอีก จริงๆรถแข่งเนี่ยทั้งสองคันเนี่ยมีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือระบบสายไฟ YEC นะครับผม
ครับ
สายไฟ YEC เนี่ยมันมีหน้าที่เอาไว้สำหรับปรับแต่งรถเคยเห็นไหมว่าเวลาเราดูใน MotoGP อ่ะเวลาเราอยู่ใน grid start อ่ะจะมีคนถือโน้ตบุ๊กเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วก็รอ เหมือนเช็คอะไรทั้งอย่างนะผม
ครับ
เราสามารถปรับจูนหรือดู พฤติกรรมการขับขี่ของเราได้แบบว่า real time เลยนะผม
ครับ
แบบว่าเราอยากให้รถแบบตึงไปหย่อนไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถผ่านในคอมพิวเตอร์ได้เลย
ครับผม
ก็คืออยู่ในระบบระดับโลกแล้วก็ทีมโรงงานในประเทศไทยเลยครับผมคันนี้ก็มีทั้งสองคันเลย
อ๋อ ครับผมโอ้โหสุดยอดสุดยอดอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ของแต่งคันนี้อีกนิดนึงป๋อมว่ามีอะไรบ้างอาวันคันนี้เอาแต่
นะฮะ ครับผม ก็
ชุดบนเหมือนเดิม
ชุดบนเหมือนเดิมก็คันนี้เป็นหน้าจอเดิม
เราจะเดิม
นะครับผมหน้าจอเดิมแล้วก็ เป็นโช้คนะครับผม Öhlins
ครับผม
จำรุ่นไม่ได้อันนี้ขออภัยด้วยนะฮะ
อันนี้เราเปลี่ยนโช้คเนาะ
ครับผมทั้งต้นเลย
เปลี่ยนโช้คทั้งต้นเลย
อันนี้โช้คทั้งต้นเลยแล้วก็
ครับผม
ปั๊มลอสซี่
ความลอสซี่
คันนี้ปั๊มเทพ
ครับผมหมุดทองทุกคนนี่หมุดทอง50,000เนาะไอตัวนี้
นะครับผม ใช่ครับ 50,000 กว่าบาท
50,000ครับผม
นะแล้วก็น็อตอะไรทั่วไปนะฮะ
แล้วก็ไล่น็อตไทเททั้งคันเลยทุกคน
คันนี้เททั้งคันนะผมจากร้านไทเทโบนะฮะ
ไทเทโบนะครับนี่
ใช่คนรถซิ่งเขารู้กันนะครับผม
ครับผมอ่ะเรามาชุดล่างนิดนึง
ปั๊มล่างเป็นBrembo GP4 RX นะครับผม
ครับผม G4
แล้วก็เป็นจาน Forging นะครับผม Brembo ทั่วไปแต่ตัวนี้จะเป็นตัวรองตัวนี้เขาไม่ใช่ตัวรองเขาเรียกว่าตัวเก่า
ครับผม ครับผม ครับ
ตัวนู้นจะเป็นตัวใหม่นะฮะ
ครับ
แล้วก็มีอะไรอีกสายถักนะครับผมสายถักเฮลเหมือนเดิม
ใส่ถัก ครับผม
แล้วก็ ชุดวัดเซ็นเซอร์โช้คของ AIM นะครับผม
อ๋อนี่ไอตัวนี้เลยทุกคนนี่วัดเซนเซอร์โช้คนะครับนี่
ใช่ ใช่
แพงไหมวัดเซนเซอร์
มันรวมทั้งคันเนาะรวมระบบเขาเรียกว่าระบบ Data Log
อ่าฮะ
เบ็ดเสร็จถ้าเบิกใหม่อยู่ที่ประมาณเกือบ150,000นะฮะอันนี้ไม่รวมจอ
ไม่รวมจอ
แต่คันนั้นน่ะที่บอกว่าจอ140,000อ่ะคือรวมแล้วนะครับผม
ครับผม
รวมเซ็นเซอร์แล้วแต่เนี้ยอย่างเดียวน่าจะมีเกือบ150,000น่าจะนะ
ครับ เฉพาะเซนเซอร์นะแยกๆ
ใช่ครับเพราะผมซื้อมือสองมาก็90,000 100,000แล้วอ่ะ
โอ้โหสุดยอด
ใช่ครับ
ครับผมแล้วคันนี้นี่ทุกคนมีเปลี่ยนล้อด้วยนะมาเชส
ใช่คันนี้ล้อมาเชส
ล้อมาเชสครับผม
ใช่ผม Forging เบาๆเลย
ก็แสนเนาะมาเชสใช่ไหมแสนตีกลมๆทุกคน
อ่ะแสนครับผม ใช่
ยางคันนี้เราจะเป็น slick เลยถูก
slick ใช่ครับผมตามกติกาของรุ่น
slick เลย
SB นะครับผมเราจะสามารถเปลี่ยนยาง
อ่าฮะ อ่าฮะ
slick ได้นะฮะ
ครับผม
จะเป็นประมาณนี้
หม้อน้ำเดิมไหม
หม้อน้ำคันนี้หม้อน้ำเดิม
คันนี้
ยังไม่ได้ใส่นะครับผม
ยังเป็นหม้อน้ำเดิมทุกคนนี่คันนี้หม้อน้ำเดิม
ใช่คันนี้หม้อน้ำเดิม
ชุด fairing ก็เหมือนเดิมเนาะ
ชุด fairing เหมือนเดิมครับ fairing สนามแต่อันนี้จะเป็นของงานของดรไบค์
fairing สนาม ครับผม
ดรไฟเบอร์ไม่ใช่ดรไบค์ดรไฟเบอร์นะฮะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่
ครอบเฟรมคาร์บอน
ครับผม
แล้วก็มีการ์ดแฮนด์คาร์บอน
กาดแฮนด์คาร์บอน
จริงๆอ่ะนี่คือมันการ์ดแฮนด์ซิ่งนะครับผม
ครับผม
แต่จริงๆในสนามเขาจะไม่นิยมกันแบบนี้เพราะว่าอย่างเงี้ย
ครับ
5-6 พันล้มไปไม่คุ้มนะครับผมแต่อย่างคันนู้นมันจะเป็นพลาสติกจะให้ตัวได้
อ๋อ อ่าฮะ
อันนี้คือล้มแล้วก็ทิ้งอย่างเดียว
อันนี้ก็กันแข้งปกติทุกคนนี่ต่อไปก็เอาท่อดีกว่า
ท่อเป็นท่อ aero
ท่อ aero
นะครับผมท่อ aero ตัวนี้จะแบบว่าเขาเรียกว่า
full เลยไหม
ลั่นๆเลย
full เลยไหม
ไม่ครับ slip-on เหมือนเดิม
slip-on เหมือนเดิม
ใช่คันนี้จริงๆมีโปรแกรมใส่ท่อ full แล้วสั่งไปแล้วจ่ายตังค์ไปแล้วแต่
ครับ ครับ
รอของอยู่เป็นท่อจากอิตาลีเลย
ครับ
นะครับผมใส่ปุ๊บเนี่ยเพิ่มมาแรงม้า10ตัว
อ๋อ ครับผม
นะครับผมสำหรับรถแข่งโดยเฉพาะ
ครับผมคันนี้จูนแล้วอยู่ประมาณกี่ม้าคันนี้
คันนี้อยู่ที่190ครับผม 190ม้า
190 แล้วอย่าง R1M อ่ะ
R1M ยังไม่รู้เลยต้องบอก
ครับผม
แฟนจริงว่ายังไม่รู้เลยว่าเท่าไหร่เพราะว่าเราขี่รถเดิมๆโดยที่ยังไม่ได้ขึ้น dyno ยังไม่ได้จูนยังไม่ได้เลยนะครับผมแต่คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม190 ม้า
ครับ ครับผม ครับผมแล้วมีของแต่งอะไรเพิ่มเติมไหมป๋อม
คันนี้ก็ไม่มีนะเป็นโช้คหลังธรรมดาแล้วก็ระบบสายไฟ
ครับ
ทั่วไปแล้วก็เกียร์โยงก็เป็นเหมือนตัวนู้นก็เป็นของกิกะไบต์นะครับผม
ครับผม
ใช่แล้วก็มีอาจจะมีครอบ
ประมาณนี้
swing arm ที่เป็นคาร์บอนนะครับผม
ครับผมนี่ของแต่งก็จะเยอะหน่อยเนาะคันนี้
ก็จะดู ใช่คันนี้ก็จะดูออกแนวซิ่งๆหน่อยออกแนวแบบว่ารถบ้านซิ่งหน่อย
ครับผม ครับผมอ่ะ
นะครับผม
ลายของแต่งจบแล้วพี่ถามนิดนึงว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะเป็นนักแข่งแบบเราเงี้ยเราควรจะต้องเริ่มต้นจากอะไรเตรียมตัวอะไรบ้างแล้วพวก budget เนี้ยเราต้องมีเงินเท่าไหร่
อืม
หลักๆเลย
ก็ จะบอกในสองแบบนะครับเพื่อนๆว่าการแข่งขัน กับการที่เราอยากขี่ในสนามเนี่ยมันแตกต่างกันนะฮะ
อ่าฮะ
ขี่ในสนามเนี่ยรถอะไรก็ขี่ได้นะครับผมเดี๋ยวนี้เวฟก็ขี่ได้
ครับ ครับ
Aerox ก็ขี่ได้ XMAX ก็ขี่ได้นะครับผมมีรายการรองรับโดยเฉพาะลูกค้ายามาฮ่านะครับผมที่ใช้รถ ของยามาฮ่าเนี่ย
อือฮึ
คุณขี่รุ่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีรุ่นในแข่งขันหมด Aerox XMAX R6 R15 มีหมดนะครับผม
ครับ
แล้วรายการยามาฮ่าเนี่ยสามารถที่จะสมัครปุ๊บเนี่ยมีที่พักฟรี มีชุดให้ยืมฟรีเดี๋ยวนี้คือมันง่ายนะครับผม
ครับ
กลับมาคำถามที่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะ นักอยากแข่งอยากเป็นนักแข่งต้องทำยังไงนะครับผมอย่างแรกเลยคือ
อ่าฮะ
ฟิตร่างกายนะครับผมแล้วก็เตรียมเงิน จำนวนหนึ่ง มหาศาลเลยแหละ
ก็คือง่ายๆก็คือมีรถคันหนึงแล้วก็ต้องมีเงิน spare ด้วยถูกไหม
ใช่ครับแล้วรถคันนั้นเนี่ยรถของเราเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแล้วก็ขี่ได้เลยอีก
อ่าฮะ
ต้องมีการแต่งมี modify อีกนะครับผมไม่สามารถที่จะแบบว่า
ครับผม
รถชั้นจ่ายตลาดแล้วก็ขี่เที่ยวเนี่ยแล้วก็เอาไปขี่ในสนามเอาไปแข่งต้องบอกเอาไปแข่งได้เลยอันนี้ไม่ได้นะครับมันก็จะมีเงื่อนไขหลายอย่างนะครับผมในการแข่งขันยางก็ต้องเป็นยางที่เป็นยางใช้ในสนามแข่ง
ครับ อือฮึ ครับ
นะครับผมแล้วชุด fairing ก็ต้องเป็น fairing สนามแข่งนะครับผมระบบเบรกหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ต้องเป็นเกี่ยวกับสนามแข่งนะครับผมชุด
อือฮึ
safety ก็ต้องเป็นเกี่ยวกับ ให้เขาเรียกว่าสมาคมรองรับนะครับผมใช่หมวกกันน็อกก็ต้องแบบได้มาตรฐานชุดก็ต้องได้มาตรฐาน
ครับผม ครับผม
นะครับผมก็
เอาง่ายๆเลยคือซื้อรถมาคันนึงอ่ะแล้วก็มาลื้อเลยถูกไหม
ใช่ครับผมซื้อรถมาซื้อรถเหมือนแบบซื้อรถมาลื้ออ่ะใช่อย่างที่พี่บอลบอก
ซื้อรถมาลื้ออ่ะก็คือเราก็จะยัดพวกแบบของที่มันสำหรับสนามเลยถูกไหมอ่ะพูดง่ายๆเลย
ใช่ครับ ก่อนต้องบอกว่าก่อนแข่ง รถเนี่ยต้องมีแต่งแล้วอยู่ประมาณเป็ดเสร็จรวมกัน200,000
โอ้โห
แต่ ค่าใช้จ่ายเนี่ยเวลาเราไปถึงสนามแล้วเนี่ยไปกินอยู่หรือไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แบบว่าขี้งกเลยนะ
ครับ
แบบเอาขี้งกเลยอ่ะ50,000
50,000
50,000นี่คือแบบข้าวแทบจะไม่ได้กินอ่ะใช่
50,000 ต้องมีอ่ะทุกคนโอ้โห
ใช่50,000ต่อสนาม
ครับผม50,000ต่อสนามด้วยโอ้โห
ใช่แต่อย่างผมพี่บอลรู้ไหมว่าผมไปสนามทีหนึ่งเท่าไหร่
อ่ะเท่าไหร่
200,000
ทีนึงอะนะ
ครั้งหนึ่งที่ผมไปเหยียบบุรีรัมย์เนี่ยผมต้องมาอยู่บุรีรัมย์ตอนแข่งเนี่ยผมเสียค่าใช้จ่าย200,000
โอ้โหสุดยอด
นะครับผมใช่อันนี้คือแต่มันจะเป็นในรูปแบบของ ฟอร์มทีมที่เป็นทีมใหญ่นะครับผมเพราะมีค่าทีมงาน
ครับผม
tuner data log ช่าง mechanic มีโค้ชนะครับผมก็จะเป็นในรูปแบบของที่เป็นทีมใหญ่นะครับผม
ครับผม ครับผม ถ้าเกิดพูดเข้าใจง่ายๆเลยคือเพื่อนๆจะต้องมี budget อะมากพอสมควรแล้วก็มีรถคันหนึ่งแล้วก็ต้องมีเงินที่พร้อมจะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
รอเปลี่ยนของด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
กันเสียกันล้มอะไรพวกเนี้ยใช่ไหมของที่แบบเรารอพร้อมจะ
ใช่
spare เนาะ
ใช่ถ้าสมมุติว่าเราไปแบบว่าไม่พร้อมไปแบบว่าขี้งก
ครับ
สมมุติว่าเราเนี่ยมีความตั้งใจไปจริงๆอยากไปแข่งเนี่ยพอเราไปถึงสนามเนี่ยเราไปบึ้มวันเสาร์เนี่ยหรือวันศุกร์วันที่เราซ้อมเนี่ยสรุปคือเราเดินทางไปแล้วเราไม่ได้แข่งเท่ากับว่าเราก็
อ่าฮะ
เสียไปเลยฟรีๆนะครับผม
ครับผม
ไม่ได้แข่งไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ
ครับผม
ฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้สำคัญนะครับผม
ครับผม
ก็ในเรื่องของจำนวนเงินก็สำคัญนะครับผมแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีก็
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีเงินก็แข่งได้นะครับยุคนี้โดยเฉพาะลูกค้าที่ใช้รถยามาฮ่าต้องแจ้งอย่างนี้ว่าใครมีรถยามาฮ่า
ครับ ครับผม ครับผม
คุณเปลี่ยนชุดสีไปเนี่ยมีโค้ชให้ฟรีมีชุดแข่งให้ยืมฟรี
ครับ
มีห้องพักให้ฟรีเนี่ย
มันอยู่ที่ความสามารถเราเนาะถูกไหมอ่ะ
ใช่ครับอยู่ที่ใจเราว่าเราอยากจะไปได้มากแค่ไหนครับ
ครับผม ครับผมเบ็ดเสร็จดีกว่าไอ้สองคันเนี้ยเราใช้ประมาณเท่าไหร่แล้วค่าใช้จ่าย
เบ็ดเสร็จคันนี้รวมกันน่าจะมีเกือบ3 ล้านกลางๆ
โอ้โห สุดยอดครับผม
3 ล้านกลางๆรวมกัน
และอีกอย่างหนึ่งพี่ถามหน่อยจากที่เราได้ไปแข่งรถมาเป็นนักแข่งอะเราได้อะไรจากการแข่งรถ ได้เงินเยอะไหมอันเนี้ยอยากรู้มากเลย
นับมาแข่งมา 2 ปีตึ๊ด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 ไม่ได้อะไรเลยครับ
ไม่ได้อะไรเลย
<laughs> ไม่ได้เลยครับมีแต่รายจ่ายออกไปนะผม
ครับผม
แล้วที่ว่า3 ล้านกว่านี่คือแค่ทำรถนะฮะแค่ทำรถ
ไม่รวมลงแข่งถูกไหม
ไม่รวมครับผมไม่รวมค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนานาที่ผมบอกว่าไป เสียทีนึงก็เสียแสนกว่า 200,000
ไม่รวมค่ากินค่าพักค่าของที่การอุบัติเหตุด้วยถูกไหมพวก
ใช่ครับ ใช่ครับ
fairing ต่างๆที่มันจะล้มนั่นแหละ
ใช่ก็ประมาณนี้ใช่ผมก็หมดเยอะแล้วก็การแข่งขันคือเราไปเนี่ยเราได้แต่ถ้วยรางวัลกลับบ้านนะครับผม
ครับผม ครับผม
ได้ความภาคภูมิใจกลับบ้าน
ครับผมประสบการณ์ด้วยแหละถูกไหมครับผม
ใช่ครับ แล้วเราแต่เราอย่างอื่นเนี่ยคือเราไม่ได้อะไรเลยนอกเสียจากว่าเราไปแข่งเนี่ยแล้วมีร้าน
อ๋อ
ทำรถร้านขายรถเนี่ย เราแข่งชนะเรา present ร้านเราอะไรเงี้ยเราถึงจะได้ผลประโยชน์ตรงนั้นกลับมานะครับผม
ครับ อ๋อมันจะเป็นเครดิตกับตัวเราเนาะ
ใช่ครับแต่นี่คือเราลงแข่งขันเพื่อความสนุก
ครับผม
นะครับผมใช่
โหสุดยอดสุดยอดแล้วรายการต่อไปรายการอะไรของเรา
รายการที่ถึงนี้เป็นรายการOR
ครับผม
BIC นะครับผม 2021 นะครับผมปีนี้มีแข่ง
ครับผม
5 สนาม ก็ผมลงในรุ่นของ ST3 ก็อยากให้แฟนๆที่ชื่นชอบต้องมาแฟนๆของพี่
ครับผม
ball VCK นะครับผมที่ชื่นชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ตที่เป็นในรูปแบบของ2ล้อเนี่ยก็ฝากมาติดตามด้วยนะครับผม
ครับ ได้เลยเพื่อนๆก็อย่าลืมไปเชียร์น้องเขาด้วยนะนี่บอกเลยว่าเก่งมาก
ได้ผม สามารถติดตามได้ที่ช่อง present ได้นะ
ได้เลยครับผม
ช่องป๋อม XD นะครับผมเป็นรายการเป็นช่อง YouTube เกี่ยวกับการแข่งขันโดยเฉพาะนะครับผมมีแต่เรื่อง2ล้อแข่งอยู่บนสนามอย่างเดียวนะครับผมสามารถเข้ามาติดตามกันได้นะ
ครับผม ได้เลยครับผม ได้เลยโอเควันนี้ขอบคุณมากได้ความรู้เยอะเลยขอบคุณมากครับป๋อมขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
นี่ครับทุกคนวันนี้ผมก็พาเพื่อนมาดู รถแข่ง2คันนะครับบอกเลยว่าน้องเขานี่คือแบบให้ความรู้แน่นๆเลยเพื่อนก็วันนี้ก็มาดูแล้วว่ามันมีอะไรแบบแตกต่างบ้างสำหรับเพื่อนๆแล้วกันที่แบบสนใจอยากจะเป็นพวกนักแข่งอ่ะเราต้องเริ่มจากอะไรน้องเขาก็อธิบายบอกหมดแล้วเนาะว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างควรมีบัตเจ็ตเท่าไหร่ต้องเริ่มจากอะไรประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้ครับ
ใช่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวผมจะพาพี่บอลถ้าสมมติคลิปนี้ปังนะคนดูชอบเดี๋ยวพาพี่บอลไปดูในสนามแข่งแบบว่าจริงๆจังๆเลยนะ
ได้เลยได้เลยโอ้ขอบมากขอบมากขอบมากครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับทุกคนวันนี้ก็จัดบิ๊กไบค์ให้เพื่อนดูนะครับสไตล์รถแข่งนะครับก็ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะหรือว่าใครอยากดูบิ๊กไบค์ก็คอมเมนต์บอกมาเลยว่าอยากจะชมรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรก็ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ผมเนี่ยไปแล้วผมบ๊ายบาย